9ปฏิบัติการประชาวิวัฒน์ของขวัญจากรัฐบาลคนไทยทั้งประเทศได้อะไรบ้าง ไปไหนมาไหนปลอดภัยอาชญากรรมลดลง แสงสว่างเพิ่มมากขึ้นกล้องวงจรปิดก็เพิ่มมากขึ้น ชาวกรุงเทพมหานครจะมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินมากกว่าเดิม รัฐบาลได้กำหนดจุดเสี่ยงเพิ่ม แล้วก็ยังเพิ่มเจ้าหน้าที่สอดส่องดูแลพร้อมติดตั้งกล้องวงจรปิดในบริเวณจุดเสี่ยงทั่วทั้งเมือง ปรับปรุงสภาพแวดล้อมเพิ่มแสงสว่างริมถนนหนทางและในซอยช่วยลดอาชญากรรมได้กว่า 20% ภายใน 6 เดือนและรัฐบาลยังส่งเสริมความร่วมมือของตำรวจบ้านแท็กซี่พิทักษ์เมืองและอาสาป้องกันซอยอีกด้วยของขวัญสำหรับคนไทยจากใจรัฐบาลให้กับประชาชนคนไทยครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center 1359 นะจ๊ะ